ไอ้เอ็ม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องกัน เค เค กันอีกแล้วนะคะ
โอ้ยโอ้ย
โอเคค่ะ ก็เราพบกับช่วงนะคะ เขาฟางมาแล้วจ้านะคะ เป็นช่วงที่พี่ฟางจะมารีวิวกับเรานะ เร็วๆ นี่ก็บ้าจริงๆ
รีวิวอะไร
เต้นนะคะ เราแต่เราไม่ได้เต้นแบบใส่ย่ออะไรอย่างนี้นะคะ
เอายัง เอายัง เอายังเอายังเอายัง
โอเคค่ะ ก็เราก็ดูไปแล้วนะคะ คลิปนี้อาจจะผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ